หลวงพ่อท่านพูดเรื่องนี้ไว้เมื่อ 40 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ว่าจะมีการสกัด ใบยาสูบเป็นยาเพื่อมารักษาโรคไวรัสท่านรู้ได้อย่างไรฝนว่าวิธีการจะสกัด ยาเหนือหรือใบยาสูบหรือยาตั้งเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องสกัดเป็นน้ำจะมีการระบาดใหญ่
ค่ะ
ของโควิด -19 ในเดือนเมษายน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับและก็ระบาดใหญ่ไปทั่วประเทศมันจะตรงกับคำทำนายที่ผมบอกคุณไว้นะครับว่าเดือนสิงหากันยายนเราจะเจอวัคซีนตัวหนึ่งที่ให้ผลเกือบ
ใช่ค่ะ
100% สวัสดีครับผมอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพร่พรหมยาน วันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์คำทำนายที่แม่นยำมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีซึ่งท่านได้ทำนายเรื่องเกี่ยวกับยารักษาไวรัส โดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 ไว้เมื่อ 40 ปีที่แล้วจะแม่นยำแค่ไหนไปตามพิสูจน์ได้จากคลิปวิดีโอนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับฝนครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตชิงตัวอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์นะคะมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับกระแสฮอตฮิตประเด็นร้อนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์เนี่ยเคยได้ทำนายไว้แล้วนะคะว่าตั้งแต่วันที่
ครับ
23 ธันวาคมปี 2563 ว่าจะเกิดการระบาดเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
ใช่ครับ
-19 ในช่วงเดือนเมษายนนะคะในปี 2564 ซึ่งเกิดขึ้นแล้วจริงๆค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะที่อาจารย์พรหมยานเนี่ยได้มีการทำนายไว้ว่าช่วงเดือนพฤษภามิถุนาจะมีการระดมกันคิดค้นวัคซีนนะคะป้องกันโรคโควิด -19 และจะมีการคิดค้นโดยคนไทย
ใช่ครับ
มันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆไหมคะอาจารย์
อย่างตามไทม์ไลน์ที่ทุกคนได้รับทราบกันไปแล้วนะครับว่าเดือนพฤษภามิถุนายนเนี่ยผมเคยทายไว้ว่าประเทศไทยนะครับจะค้นพบเรื่องของวัคซีน
ค่ะ
หรือการรักษาโรคโควิด -19 นะครับและจะมีการผลิตวัคซีนในประเทศไทยด้วยนะครับปัจจุบันนี้นะครับคำทำนายของผมเนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วหลายประเด็นเลยโดยเฉพาะประเด็นที่ไทยอาจจะผลิตวัคซีนได้เอง
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันก็ถือว่าคำทำนายในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเริ่มเป็นจริง
นะคะ
สิ่งที่น่าขนลุกมากกว่านั้นนะฝน
ค่ะ
คือ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับอาจารย์หมอออกมาพูดย้ำเลยนะครับว่า
ค่ะ
ประสิทธิภาพของวัคซีนที่คิดค้นได้คนไทยจากตัวนี้นะฮะมีผลเทียบเท่าหรือเหนือกว่า วัคซีนของต่างประเทศ ดังนั้นคำทำนายในเดือนมิถุนายนที่ผมทายไว้
ค่ะ
ว่าไทยจะค้นพบวัคซีนที่ให้ผลดีมาก ก็เริ่มเกิดขึ้นจริงอีกแล้วครับ นอกจากวัคซีนที่กล่าวมาข้างต้น
ค่ะ
ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตัวแรกนะครับ คือจุฬาคอฟ19 หรือจุฬาคอฟ19เนี่ยฝนเชื่อไหมครับสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากกว่านั้นนะครับ ผมเองนะครับได้ติดตามคำทำนายของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีดำเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งท่านทายไว้เกี่ยวกับวิธีการรักษาไวรัสโรคร้ายแรง หรือโรคเอดส์ ซึ่งเขียนไว้ในหนังสือนะครับ สมบัติพ่อให้ เมื่อปี 2535 นะครับก็คือประมาณเกือบ
ค่ะ
30-40 ปีที่แล้ว หลวงพ่อได้พูดถึงเรื่องของ การรักษาโรคเอดส์ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าโรคเอดส์เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่ค่อนข้างรุนแรง และทำลายชีวิตมนุษย์ได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
และเป็นที่น่ากลัวมากในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ทายเรื่องของวิธีการรักษาหรือยาหรือสมุนไพรตัวหนึ่ง ที่จะมีโอกาสระงับยับยั้งโรคไวรัสโควิด -19 ได้ด้วย เราจะมาดูสิ่งที่หลวงพ่อทำนายไว้นะครับ เมื่อ 40 ปีที่แล้วถึงวิธีการรักษาโรคเอดส์หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับไวรัสที่มีผลร้ายแรงทำลายชีวิตมนุษย์ ลองดูนะครับว่าท่านเขียนไว้ในหนังสือสมบัติพ่อให้ว่าอย่างไร
เอดส์มันเป็นอย่างไรครับท่านบอกเป็นไวรัสเป็นไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งมันมีตัวสีขาวขนมันขาวท่านถามว่าเหมือนตัวอะไรฉันเลยตอบเหมือนตัวหมูท่านบอกไม่ใช่มันเหมือนแรดตัวมันเล็กแล้วก็มีขนรอบตัว ท่านบอกขนนี้มันร่วงง่ายแล้วก็มีพิษมากเวลาเข้าไปในเลือดแล้วขนมันจะหลุดขนหลุดไปตามกระแสเลือด มันก็เป็นพิษตลอดตัวท่านบอกว่ามียาขนาดหนึ่งซึ่งมันเป็นศัตรูร้ายกับเอดส์นะ สลายตัวหมดท่านบอกว่ายาเหนือ ยาเหนือคือยาตั้ง ใบยาที่เขาหั่น มายังไม่ได้มวนไม่ได้ผสมอะไรนะ มันเป็นนิมิตกรรมวิธีมันมีอยู่สองอย่างรมควันได้ เอายาใส่ข้างบนน่ะ แต่อย่าใส่เส้นสองเส้นนะไม่ได้เอาใส่จานเข้ากะลาครอบปล่อยตามรูกะลาควันใช้ได้คนที่มีเชื้ออยู่แล้วจะทำลายเชื้อเอดส์ในอากาศได้ถ้าคนเข้าไปกระทบกลิ่นนั้นเข้าสูดกลิ่นเข้าไปไอ้กลิ่นที่มันจะเข้าไปกระทบกับเลือดติดเลือดไป เลือดจะวิ่งไปทั่วกาย ถ้าเชื้อเอดส์อยู่ที่ไหนมันจะตายทันทีตอนที่หมอฉีดยาให้ก็ถามบอกว่า ไอเอดส์ที่ว่ามันเป็นไวรัสใช่ไหม บอกว่าเป็นไวรัสก็ถามว่ายาแก้เด็ดขาดนี่มีไหม บอกมีแต่ประทังอาการหมอกำลังจะฉีดยาอยู่ฉันก็เลยถามพระท่านว่า ถ้ายาเหนือนี่สกัดเป็นน้ำเป็นยาฉีดให้ใช้2 ซีซี ฉีดเข็มแรกจะมีอาการดีขึ้นทันทีเข็มที่2จะมีสภาพหาย แต่เข็มที่3จะกวาดล้าง แล้วใครจะสกัดได้ล่ะ
ซึ่งคำทำนายของพ่อเนี่ยผมเอามาตีความแล้วก็มาประยุกต์ ข่าวสารปัจจุบันนี้นะฮะฝนหลวงพ่อได้พูดถึงวิธีการรักษาไวรัส
ค่ะ ค่ะอาจารย์
หรือโรคเอดส์เนี่ยนะครับหรือไวรัสที่มันร้ายแรงกับชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับ ท่านพูดถึงยาเหนือหรือยาตั้งคือใบยาสูบ
ค่ะ
แต่ท่านจะทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ใครจะสกัดได้ล่ะ เห็นไหมฮะ สิ่งที่มันน่ามหัศจรรย์นะครับคือตอนนี้นะครับบริษัท สตาร์ทอัพชื่อใบยาไฟโตฟาร์มได้ค้นพบวิธีการรักษาโรคโควิด -19 จากการที่นำใบยาสูบพันธุ์ออสเตรเลีย มาสกัดเป็นน้ำหรือเป็นยาปัจจุบันผมได้พูดคุยกับทาง ดร.แป้งอาจารย์แป้งที่เป็นผู้ ควบคุมในเรื่องของการผลิตวัคซีน
ค่ะ
ใบยาไฟโตฟาร์มนะครับเราสกัดเป็นน้ำได้อย่างที่หลวงพ่อพูดเลย และสกัดจากใบยาสูบด้วย
ค่ะ
เพิ่งมารู้ว่า หลวงพ่อพูดไว้เหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องที่ตรงกันและมหัศจรรย์มาก แต่สิ่งที่น่าสนใจที่ผมสนใจเรื่องของวัคซีนที่เกิดจากบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มเพราะ หลวงพ่อท่านพูดเรื่องนี้ไว้เมื่อ 40 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ว่าจะมีการสกัด ใบยาสูบเป็นยาเพื่อมารักษาโรคไวรัส สิ่งสำคัญผมก็จะบอกคุณอย่างนี้ครับว่า ผมเองนับถือหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำมากนะครับสิ่งที่ท่านทำนายไว้เนี่ยไม่เคยพลาดเลย
ค่ะ
และฝนเชื่อไหมว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของการรักษาโรคเอดส์หรือไวรัส
ค่ะ
ดังนั้นนะครับผมจึงมีความมั่นใจว่า เราจะเจอวัคซีนที่ผลิตจากใบยาสูบหรือยาตั้งหรือยาเหนือตามที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านทำนายไว้เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีการฉีดวัคซีนใบยาไฟโตฟาร์มให้กับมนุษย์เป็นเฟสระยะที่
โอ้โห
1 ซึ่งมันจะตรงกับคำทำนายที่ผมบอกคุณไว้นะครับว่าเดือนสิงหากันยายนเราจะเจอวัคซีนตัวหนึ่งที่ให้ผลเกือบ
ใช่ค่ะ
100% ผมนะครับจึงมีความตั้งใจที่อยากจะเชิญชวนคนไทยโดยเฉพาะลูกศิษย์ของสายสถาบันพรหมยานและรวมถึง ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ค่ะ
เราจะทำบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในการร่วมกันระดมทุนเพื่อบริจาคนะครับให้กับมูลนิธิ CU Enterprise เพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะครับไป ร่วมวิจัยและทำวัคซีนของคนไทย เพื่อให้ชีวิตของคนไทย
ค่ะ
ได้ปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด -19 นะครับ ซึ่งรายละเอียดมียังไงบ้างครับฝนครับ
ค่ะนี่ถือว่าเป็นวัคซีนเพื่อคนไทยเลยนะคะกับมูลนิธิ CU Enterprise ค่ะโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญชวนชาวไทยทุกท่านนะคะร่วมการบริจาคเพื่อเป็นทุนสนับสนุนนักวิจัยไทยในการค้นคว้าวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนต้านโควิด -19 ง่ายๆเลยค่ะเพียงร่วมการบริจาคท่านละ500 บาทเพียง1ล้านคนเท่านั้นนะคะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากคือเงินบริจาคไม่เพียงพอฝน
ค่ะ
และเราจะมีวัคซีนที่ดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยได้ใช้และปลอดภัยมากกว่าวัคซีนต่างประเทศเนี่ยทำไมเราจะไม่ร่วมมือร่วมใจกัน
ใช่ค่ะ
ผมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคนไทยเป็นคนใจบุญ และก็เราทำบุญทุกอย่างมาตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นการทำทานช่วยเหลือเวลาคนไทยเกิดภัยพิบัติต่างๆรวมถึงเราทำบุญในเรื่องของทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารกฐินทานต่างๆมากมายเลย
ค่ะ
วันนี้ผมอยากจะมาชักชวนคนไทยผู้ใจบุญทั่วประเทศนะครับเราจะมาทำกุศลที่ยิ่งใหญ่มากคือการช่วยนะครับระดมทุนเพื่อผลิตวัคซีนที่เป็นวัคซีนของสัญชาติไทยและคนไทยซึ่งเราจะรับบริจาคจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลย ทดลองกับมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
และได้ผล 100% จริงๆจะมีการเร่งผลิตเพื่อให้คนไทยได้ใช้ภายในสิ้นปีหรือต้นปีหน้า อันนี้เป็นความหวังที่ผมอยากให้เกิดขึ้นในเมืองไทยมากๆเลยนะครับฝน วัคซีนของใบยาไฟโตฟาร์มเนี่ยมันผลิตจากพืช
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สมุนไพร
ฉะนั้นโอกาสที่จะมีการ แพ้หรือโอกาสที่จะเป็นอันตรายกับมนุษย์เนี่ยผมท่านบอกเองนะว่าค่อนข้างยาก
ค่ะ
ดังนั้นนะครับผมจึงมีความมั่นใจในคำทำนายของพระราชพรหมยานหลวงพ่อสิงห์ดำว่า นี่คือคำตอบของวัคซีนของคนไทย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนครับร่วมกันบริจาคเถอะครับให้กับมูลนิธิ CU Enterprise นะครับไม่ต้องบริจาคผ่านผมนะย้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้กับทุกคนนะครับที่สนใจและร่วมกันระดมทุนเพื่อผลิตวัคซีนของคนไทยเพื่อคนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝน
นี่ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ